เรื่องราวเริ่มต้นที่ Maria Merryweather เด็กสาวที่ต้องเผชิญกับชีวิตใหม่ เมื่อพ่อของเธอจากไป พร้อมทิ้งหนี้ก้อนโตไว้เบื้องหลัง ทรัพย์สินทั้งหมดถูกยึด เหลือเพียงหนังสือนิทานเก่าๆที่ดูไม่มีค่าทำให้มาเรียต้องย้ายไปอยู่กับเซอร์เบนจามิน ผู้เป็นอาที่คฤหาสน์ในเขตชานเมืองที่ชื่อว่า Moonacre ในคืนก่อนการเดินทาง มาเรียเปิดอ่านหนังสือนิทานของพ่อ ซึ่งเล่าเรื่องราวเมื่อหลายร้อยปีก่อนว่า ที่หุบเขา Moonacre มีสตรีที่มีผิวขาวดุจดวงจันทร์ นางมีความงดงามจนธรรมชาติมอบสร้อยคอไข่มุกวิเศษให้ และถูกขนานนามว่าเจ้าหญิงแห่งจันทรา ดินแดน Moonacre ถูกปกครองด้วยสองตระกูลยิ่งใหญ่ ตระกูลเมอรี่เวเทอร์ชายรูปงามได้ครองหัวใจเจ้าหญิงในวันวิวาห์ตระกูลเดอมัว มอบสิงโตสีดำพันธุ์หายากเป็นของขวัญแก่เจ้าบ่าว ส่วนตระกูลเมอรี่เวเทอร์ มอบม้ายูนิคอร์นสีขาวแก่เจ้าหญิงแห่งจันทรา ด้วยความไว้ใจ เจ้าหญิงจึงเปิดเผยความลับของสร้อยคอไข่มุกว่า มันสามารถสร้างความมั่งคั่ง และทุกสิ่งที่มนุษย์ต้องการได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือร้ายก็ตาม มาเรียหยุดอ่านนิทานเพียงแค่นั้น เพราะเธอต้องรีบเดินทางไปยัง Moonacre พร้อมกับแม่นม เส้นทางเต็มไปด้วยความยากลำบากและทุรกันดาร และก่อนจะถึงคฤหาสน์กลุ่มโจรป่าพยายามลักพาตัวมาเรียไปแต่ไม่สำเร็จ จนกระทั่งพวกเขามาถึงที่หมาย เซอร์เบนจามินผู้เป็นอาแท้ๆออกมาต้อนรับ แต่ท่าทีของเขาดูไม่ค่อยมีมิตรภาพนัก เมื่อมาเรียแสดงความเคารพ อากลับไม่มีการตอบสนองใดๆ ภายในคฤหาสน์อาพามาเรียไปทำความรู้จักกับรอฟ สุนัขสีดำตัวใหญ่ที่ดูดุร้าย แต่ถ้าเป็นคนในตระกูลเมอรี่เวเทอร์ มันจะไม่ทำอันตรายและจะปกป้องด้วยชีวิต อาพามาเรียไปส่งที่ห้องนอน ซึ่งถึงแม้ภายนอกจะดูทรุดโทรมแต่ข้างในกลับเหมือนห้องนอนของเจ้าหญิง ที่สวยงามและถูกใจเธอไม่น้อยเลยทีเดียว เช้าวันรุ่งขึ้น มาเรียตื่นมาพร้อมกับนมและคุกกี้แสนอร่อย ที่ใครบางคนเตรียมไว้ให้ พร้อมกับชุดคลุมที่ปักเป็นตัวอักษร L แต่มาเรียไม่ยอมใส่เพราะมันดูไม่เข้ากับเธอ เมื่อเดินออกมาข้างนอก เธอก็ได้พบกับภาพวาดของเจ้าหญิงแห่งจันทรา ที่ราวกับหลุดออกมาจากหนังสือนิทานไม่ผิดเพี้ยน เมื่อคุณอาเข้ามาเห็นก็ยึดหนังสือนิทานของเธอไป โดยให้เหตุผลว่าเป็นทรัพย์สมบัติของตระกูล มาเรียไม่พอใจ จึงขอให้แม่นมช่วย แต่แม่นมก็มัวแต่ยุ่งอยู่กับการกินจนไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น คุณอาเดินกลับมาและสั่งให้ทุกคนมีมารยาทขณะรับประทานอาหาร มาเรียจึงถามกลับไปว่า ถ้าไม่อยากต้อนรับกัน จะเชิญให้มาอยู่ที่นี่ทำไม คุณอาจึงตอบด้วยสีหน้าจริงจังว่า เพราะพ่อของเธอเป็นผีพนันที่ติดหนี้ไปทั่ว ถ้าเขาไม่เชิญมาที่นี่ เธอคงจะกลายเป็นคนไร้บ้านในไม่ช้า มาเรียไม่พอใจแต่ก็เถียงอะไรไม่ได้ เพราะทั้งหมดคือเรื่องจริง ต่อมาอาพาเธอมาที่ห้องนั่งเล่น และบอกว่าโจรที่พยายามจะลักพาตัวเธอคือคนของตระกูลเดอมัว และเตือนให้เธออยู่ห่างๆจากพวกเขาทำให้มาเรียประหลาดใจ เพราะชื่อของทั้งสองตระกูลดันไปตรงกับในหนังสือนิทาน เช้าวันต่อมา มาเรียก็ตื่นมาพบกับนมและคุกกี้เช่นเคย ทำให้เธอเริ่มสงสัยว่า ใครที่เป็นคนทำสิ่งนี้ให้ จนกระทั่งคุณอาพาเธอขี่ม้าเข้าไปเล่นในเมือง เมื่อพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน มาเรียที่ยังสนุกขอขี่ม้าเล่นแถวนี้ก่อน ซึ่งคุณอาอนุญาตแต่กำชับว่าห้ามเข้าไปในป่าเป็นอันขาด แต่ด้วยความสงสัยของเด็ก มาเรียจึงแอบลองเข้าไปดู และได้พบกับกระต่ายน้อยที่ติดกับของนายพรานอยู่ ทันใดนั้นเอง กลุ่มโจรป่าก็โผล่มาล้อมเธอไว้ หัวหน้าโจรมีชื่อว่าโรบิน เป็นลูกชายคนสุดท้ายของตระกูลเดอมัว และเป็นกลุ่มเดียวกับโจรป่าในตอนต้นเรื่อง แต่ก่อนที่เธอจะถูกจับตัวไป เจ้ารอฟ สุนัขประจำตระกูลก็เข้ามาช่วยเธอไว้ได้ทันทำให้มาเรียรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เธอจึงนำกระต่ายกลับมาที่บ้าน และตั้งชื่อให้มันว่าเซเรนา ในคืนนั้น ขณะที่มาเรียมองออกไปข้างนอก ก็ได้พบกับม้ายูนิคอร์นสีขาวที่วิ่งหายเข้าไปในป่าลึก ยิ่งสร้างความสงสัยให้มาเรียว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ ในตอนเช้า เธอจึงเอาเรื่องนี้ไปถามกับอา แต่อาก็ไม่ได้ตอบอะไร และเดินหนีไปร้องไห้อยู่คนเดียว จากนั้นเจ้ารัฟก็ให้เธอตามมันมา เมื่อเดินผ่านกระจก มาเรียก็ได้มองเห็นร่างที่แท้จริงของมัน นั่นคือสิงโตตัวสีดำแบบเดียวกับที่ตระกูลเดอมัวได้มอบให้กับตระกูลเมอรี่เวเทอร์ ไม่เพียงเท่านั้น เจ้ารอฟยังพาเธอเข้าไปในห้องที่ซ่อนอยู่หลังกำแพง และทำให้ได้พบกับมามาดุก ผู้ที่มีความสามารถในการทำอาหารอย่างรวดเร็ว และมามาดุกนี่แหละ ที่เป็นคนทำอาหารและนมและคุกกี้ให้กับมาเรียทุกวัน ด้วยความสงสัย เธอจึงถามเรื่องต่างๆกับเขา แต่มามาดุกก็บอกว่าเรื่องนี้มันยาวเกินไป พร้อมกับแนะนำให้ไปอ่านหนังสือนิทานจนจบ และบอกที่ซ่อนของมันกับเธอด้วย มาเรียจึงไม่รอช้า ทำตามที่มามาดุกบอกและอ่านหนังสือเล่มนั้นเงียบๆคนเดียว หลังจากที่เจ้าหญิงแห่งจันทราได้บอกเรื่องสร้อยคอไข่มุกกับทุกคน ความจริงของทั้งสองตระกูลก็ได้ถูกเปิดเผย เพราะต่างฝ่ายก็ต่างอยากได้อำนาจวิเศษมาเป็นของตัวเอง จนเกิดการต่อสู้กัน ทั้งฝั่งเจ้าบ่าวได้หยิบกุญแจไป ส่วนพ่อของเจ้าหญิงได้เก็บกล่องที่ใส่ไข่มุกไว้ และเมื่อเจ้าหญิงแห่งจันทราได้เห็นแบบนั้น เธอจึงได้สาปแช่งหุบเขา Moonacre ให้จมลงไปในทะเลในคืนดวงจันทร์เต็มดวง ครั้งที่ 5,000 และวิธีเดียวที่จะถอนคำสาปนี้ได้ ก็คือต้องให้สตรีผู้หนึ่งที่ผ่านมา เป็นผู้โยนไข่มุกกลับสู่ทะเล ก่อนที่เจ้าหญิงแห่งจันทราจะหายตัวไปตลอดกาล และตั้งแต่นั้นมาทั้งสองตระกูลก็เริ่มเกลียดกัน เพราะต้องการที่จะเป็นผู้ครอบครองไข่มุกวิเศษ มาเรียจึงได้รู้ว่านิทานทั้งหมดที่เธออ่านมามันคือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้น และที่สำคัญ คืนดวงจันทร์เต็มดวงครั้งที่ 5,000 ก็กำลังจะมาถึงในไม่ช้าทำเอามาเรียเก็บเรื่องนี้มานอนฝันร้าย และตัดสินใจเก็บข้าวของเพื่อหนีออกจากที่นี่ แต่เมื่อถึงยังประตูของคฤหาสน์ก็พบว่ามันถูกล็อกไว้ เธอจึงพยายามหาทางอื่นเพื่อจะหนีออกไปให้ได้ จนได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่งที่มีเสียงเรียกชื่อของเธอ และที่นั่น เธอก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีหน้าตาเหมือนกับเจ้าหญิงแห่งจันทรา เธอมีชื่อว่าเลิฟเดย์และเป็นคนที่เอาชุดคลุมรูปตัว L มาให้ในทุกเช้า เลิฟเดย์เคยตามหาสร้อยคอไข่มุกนี้มาก่อน แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เธอเลยตัดใจและยอมแพ้ มาเรียจึงนึกขึ้นมาได้ว่าที่คั่นสมุดของหนังสือนิทาน มีบางอย่างที่คล้ายกับกุญแจถูกใส่เอาไว้ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เลิฟเดย์ได้พาเธอไปยังคฤหาสน์ของตระกูลเดอมัวเพื่อหากล่องใส่สร้อยคอไข่มุก แต่เมื่อมาถึงเลิฟเดย์ก็ไม่กล้าเข้าไป เพราะเธอเป็นลูกสาวคนโตของตระกูลเดอมัว และเคยหักหลังตระกูลของตัวเอง จนถูกเนรเทศออกมาทำให้มาเรียต้องหาวิธีเข้าไปด้วยตัวเอง แต่ก็ดันถูกยามเฝ้าประตูจับได้ เธอจึงมอบกุญแจให้กับผู้นำตระกูล เพื่อให้เขาไปเปิดกล่องสร้อยคอไข่มุก แต่ภายในกล่องนั้นกลับว่างเปล่า และโทษว่าตระกูลเมอริเวธานั่นแหละที่แอบเก็บสร้อยคอไว้ พร้อมกับสั่งให้เอาตัวมาเรียไปขังคุกตลอดชีวิต ในเวลาเดียวกันนั้นเอง คุณอาก็เป็นห่วงหลานสาวเป็นอย่างมาก เขาโทษว่าทั้งหมดเป็นความผิดของแม่นอม ที่ปล่อยให้มาเรียคลาดสายตา กลับมาที่มาเรีย เธอได้วางแผนหนีออกจากคุก โดยใช้ชุดกระโปรงมาแขวนเข้ากับช่องระบายอากาศ เหมือนว่ากำลังจะปีนหนี และเมื่อทหารยามเปิดเข้ามาดู เธอก็ใช้จังหวะนี้รีบวิ่งหนีออกไป แต่พวกทหารยามก็ตามมาอย่างติดๆ จนมาเรียตัดสินใจกระโดดลงจากกำแพง และได้เจอเข้ากับเจ้ารอฟที่รออยู่ด้านนอก และนำทางกลับไปยังคฤหาสน์ได้อย่างปลอดภัย เมื่อกลับมาถึงคุณอาก็ต่อว่าเธอโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น จนมาเรียโมโหเป็นอย่างมาก และบอกว่าอาไม่ใช่พ่อหนู พร้อมกับหนีเข้าห้องไป เมื่อทั้งสองใจเย็นลง คุณอาก็มากล่าวขอโทษที่หน้าประตู จนมาเรียรู้สึกดีขึ้น ในคืนนั้น ขณะที่เธอกำลังนอนหลับ เลิฟเดย์แอบเข้ามาหาในห้อง และนำชุดเจ้าหญิงแห่งจันทรามาให้มาเรียลองใส่ดู เมื่อทั้งคู่เริ่มสนิทกัน เธอก็พาเลิฟเดย์ลงมาข้างล่าง และเมื่อได้พบกับเปียโน เลิฟเดย์ก็เข้าไปเล่นมันด้วยความเคยชิน มาเรียมองเข้าไปในกระจก และเผยให้เห็นภาพในอดีตที่ผ่านมา คุณอาและเลิฟเดย์นั้นเคยเป็นคู่รักกันมาก่อน ทั้งสองรักกันมากจนเกือบจะแต่งงานกัน จนกระทั่งได้รู้ว่าเลิฟเดย์เป็นลูกสาวคนโตของตระกูลเดอมัว ก็ทำให้คุณอาคิดว่าเขาถูกปั่นหัวเล่น และทั้งสองก็เลิกลากันไปทั้งๆที่ยังรักและผูกพัน ต่อมาขณะที่มาเรียกำลังดูภาพเจ้าหญิงแห่งจันทราคำใบ้แรกก็ปรากฏขึ้น มันเป็นโพรงต้นไม้ใหญ่ที่ถูกซ่อนอยู่ในป่า Moonacre มาม่าดุกบอกให้เธอไปถามโรบินดู เพราะเขาเป็นโจรป่าที่รู้จักทุกซอกทุกมุมของป่าแห่งนี้เป็นอย่างดี ในตอนแรกมาเรียไม่ยอมทำตาม เพราะตระกูลของพวกเธอไม่ถูกกัน แต่เมื่อลองเก็บมาคิดและลดทิฐิของตัวเองลง มาเรียจึงตัดสินใจออกเดินทางเข้าป่าทันที ที่สำคัญเธอยังทิ้งจดหมายรักเอาไว้ให้เลิฟเดย์และคุณอา เพื่อให้ทั้งสองได้ปรับความเข้าใจกัน พวกเขาจึงต่างดีใจ รีบแต่งตัวด้วยชุดที่ดูดีที่สุดที่มี แต่เมื่อได้พบกัน ทุกอย่างก็ไม่เป็นไปตามที่หวังไว้ พวกเขารู้ว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของมาเรีย และเริ่มทะเลาะกันอีกครั้ง จนพวกคนใช้ต้องรีบเข้ามาห้ามเอาไว้ ทั้งหมดจึงพากันออกไปตามหาตัวมาเรียด้วยกัน ระหว่างทางเลิฟเดย์กับคุณอาก็ทะเลาะกันไม่ยอมหยุด จนมาม่าดุกต้องเข้ามาบอกว่า ในตอนที่เลิฟเดย์หายตัวไป คุณอาได้ออกตามหาเธอทุกวันตั้งแต่เช้าจนค่ำเป็นเวลาหลายเดือน และเมื่อเลิฟเดย์ได้รู้แบบนั้น เธอก็รู้สึกดีใจไม่น้อยเลยทีเดียว
กลับมาที่มาเรีย เธอใช้กระต่ายป่ามาล่อโรบินจนติดกับ และขอร้องให้เขาช่วยฟังเรื่องราวทั้งหมดก่อน เมื่อโรบินได้ฟังจนจบ เขาก็ตัดสินใจยอมให้ความช่วยเหลือเธอ แต่ก่อนที่จะไปถึง ทหารของพวกเดอมัวก็ได้มาจับตัวเขาไปทำให้พ่อที่เป็นผู้นำตระกูลรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก ที่ลูกชายคนเล็กอย่างเขากล้าหักหลังพรรคพวกของตัวเอง ส่วนมาเรียที่เหลืออยู่คนเดียว เธอก็หลงไปในป่าลึก ก่อนที่จะได้พบกับม้ายูนิคอร์นสีขาว ที่ช่วยนำทางไปยังโพรงต้นไม้ได้สำเร็จ ทันใดนั้นเอง พ่อของโรบินก็ปรากฏตัวขึ้น และจับเอาตัวมาเรียไปที่คนหนึ่ง แต่เจ้ารอฟก็ไม่ยอม มันพยายามจะเข้ามาช่วยเจ้านายมัน และทำให้ถูกโจมตีจนมันแน่นิ่งไป โรบินจึงไม่สามารถทนดูอยู่ได้ เขาเข้ามาขอร้องให้พ่อลองเชื่อใจมาเรียดูสักครั้งดู แต่พ่อก็ไม่ยอมฟัง จนพวกเขาต้องพากันวิ่งหนีเข้าไปในโพรงต้นไม้ และได้พบกับรูปปั้นเจ้าหญิงแห่งจันทรา มาเรียจ้องไปที่สร้อยคอไข่มุกของรูปปั้น และเอื้อมมือเข้าไปคว้ามัน จนกลายเป็นสร้อยคอไข่มุกที่ทุกคนกำลังตามหา ทั้งสองจึงดีใจเป็นอย่างมาก และพากันหนีออกไปทางช่องลับ ที่นำไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ณ หุบเขา Moonacre ทั้งสองตระกูลได้พบหน้ากันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย มาเรียจึงนำสร้อยคอไข่มุกออกมา และขอให้ทั้งสองตระกูลกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง เพื่อล้างคำสาปให้หมดสิ้นไป แต่ความเชื่อที่ฝังหัวมานานก็ทำให้ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน มาเรียที่หมดความอดทน เลยเดินไปที่ยอดหน้าผาสูง พร้อมกับโยนสร้อยคอไข่มุกลงทะเลไป แต่ในขณะที่สร้อยกำลังจะตกลงไปในน้ำ มันก็ได้ลอยกลับมาที่มือของเธอ มาเรียจึงดึงสร้อยจนขาดออกจากกัน และโยนมันลงไปในน้ำอีกครั้ง แต่ไข่มุกก็ได้ลอยกลับมาอีกเช่นเคย และต่อติดอยู่บนชุดของเธอ มาเรียเลยตัดสินใจยอมสละตัวเองโดยการกระโดดลงไปในน้ำ ทุกคนจึงรีบเข้ามาห้ามไว้ก่อน แต่มันก็สายเกินไปซะแล้ว มาเรียได้จมลงสู่ก้นทะเล เพื่อแลกกับการล้างคำสาปให้หมดสิ้นไป และในตอนนั้นเอง ฝูงม้ายูนิคอร์นที่เป็นพาหนะเจ้าหญิงแห่งจันทรา ก็ได้พากันวิ่งเพื่อสร้างคลื่นขนาดใหญ่ และพามาเรียกลับสู่ฝั่งได้อย่างปลอดภัย และเมื่อคำสาปถูกคลายไป เจ้ารอฟก็ได้กลับสู่ร่างสิงโตสีดำ และทั้งสองตระกูลก็กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง โรบินได้บอกความในใจกับมาเรียว่าเขาแอบหลงรักเธอ ส่วนคุณอาก็ได้กล่าวขอโทษเลิฟเดย์และขอเธอแต่งงานอีกครั้ง และเรื่องราวของ Moonacre ก็ได้จบลงแค่เพียงเท่านี้